สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุธิสราชอบไม้ทองนะคะ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่ สอง จากสโมสรค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศพิธีซักซ้อมพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ สามสิบเจ็ด ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ และสำหรับกิจกรรมซักซ้อมย่อยในวันนี้นะคะ ก็จะมีการถ่ายภาพหมู่และซักซ้อมเหมือนจริงทุกประการเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรและก็มาจากสาขาอะไร
ครับผมผมนายพุทธิพงษ์เฉลิมหามงคลนะครับหรือว่าบาสครับ อ่ามาจากสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ
ค่ะและคำถามต่อไปนะคะพี่สามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดอะไรได้บ้างคะกับอาชีพ
ครับผมก็ที่ผมทำงานอยู่ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็นการเขียนเว็บไซต์ซึ่ง ความรู้ที่เรียนมาทั้งหมดนะครับมันไม่สามารถนำไปใช้งานได้ทั้งหมดแต่ว่าผมก็ยังจะสามารถนำความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยครับเอาไปพัฒนาแล้วก็ศึกษาต่อยอดครับเอาไปใช้ในการทำงานได้จริงครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่ก็อยู่กับพี่บัณฑิตดีกรีเกียรตินิยมทั้งสองท่านแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมผมนายพิรวัตรของแก้วครับผมหรือว่าชื่อปักครับผมจบจากสาขาวิทยาการข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
ค่ะวรัญญาจุ้ยทิพย์นะคะ หรือว่านานค่ะจบจาก สาขาวิทยาการข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ช่วย แนะแนวให้หน่อยได้ไหมคะว่าอะไรเป็นเหตุตัดสินใจว่าทำไมถึงเลือกสาขานี้ค่ะ
ครับผมก็จากที่จบจากมหามปลายใช่ไหมครับตอนนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเราต้องเลือกแล้วว่าจะไปศึกษาต่อในด้านไหนดีพี่ก็เลยไปดูใน ค้นหาข้อมูลครับผมว่าตอนนี้ สาขาวิชาอะไรที่มันเป็นการอยู่ในความต้องการของตลาดครับผมพี่ก็ไปดูเจออยู่สาขานึงก็คือสาขาสาขาวิทยาการข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศครับผมหรือว่า Data Science นั่นเองครับ ซึ่งมันเป็นสาขาที่ตอนนี้ตลาดเขาต้องการตัวคนให้ไปทำงานด้านการจัดการข้อมูลอะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็ได้มาเจอที่สาที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชมงคลพระนครเขากำลังเปิดรับพอดีก็เลยได้ตัดสินใจมาเรียนต่อที่นี่ครับ
ค่ะก็โดยพื้นฐานนะคะเป็นคนที่เก่งด้านคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็เลย ศึกษาว่ามีด้านไหนบ้างที่เราพอจะเรียนศึกษาต่อได้ในระดับปริญญาตรีค่ะซึ่งก็มาเจอสาขานี้ที่มทรเหมือนกันนะคะก็เลยเลือกที่จะมาเพราะว่าเป็นคนที่ชอบด้านข้อมูลอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่เล่นแอปพลิเคชันอยู่ทุกวันซึ่งจะได้รับข้อมูลข่าวสารมากมายมันสามารถเอาไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะก็เลยมาเรียนสาขานี้
นะคะ พี่ว่าการเรียนกับการทำงานมีข้อแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
โอเคครับผมก็ขอแบ่งเป็นส่วนของการเรียนก่อนแล้วกันนะครับ การเรียนเนี่ยพี่รู้สึกว่าเหมือนเป็นการแบบเรามาทำ achievement หนึ่งอย่างโดยที่แบบว่ามีแค่ขอบเขตของการทำงานในเพื่อที่จะส่งคุณครูเท่านั้นเองครับผมถ้าหากว่าเราทำอะไรที่มันดีก็จะได้สิ่งดีตอบกลับมาก็คือเกรดเกรดอะไรเงี้ย แต่ถ้าหากว่าเราไปทำงานเนี่ยมันเหมือนไม่มีขอบเขตอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบว่าโอ้เราทำสิ่งนี้จบไปแล้วในหนึ่งวิชาอะไรเงี้ยมันไม่มีครับผมเราก็ต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรามีงานใหม่เข้ามาเรื่อยๆเราจะต้องดึงประสิทธิศักยภาพของตัวเองออกมาทำงาน มันแตกต่างจากตอนที่เวลาเราเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าอ๋อเรารู้อยู่แล้วว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะต้องเจอกับวิชาอะไรเราจะต้องสอบอะไรเราก็มีการเตรียมตัวได้แต่ว่ากับการการทำงานเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ใหม่ตลอดเวลาเราจะต้องพร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตได้มากที่สุดครับผมที่รู้สึกว่าก็เป็นสิ่งที่แตกต่างจากการเรียนแล้วก็การทำงาน
ค่ะโดยส่วนตัวนะคะรู้สึกว่าการเรียนนะคะมันเป็นการเรียนแบบพึ่งพาอาศัยกันก็คือเราจะมีเพื่อนอยู่ข้างๆนะคะหันซ้ายหันขวาเราก็จะเจอเพื่อนค่ะแต่ว่าพอเราไปอยู่ในประสบการณ์ของการทำงานนะคะเราจะไม่เจอเพื่อนค่ะนั่นก็คือเป็นการปรับตัวอย่างหนึ่งว่าเราจะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวแล้วก็ใช้ความคิดของตัวเองคนเดียวโดยที่ไม่มีเพื่อนให้ปรึกษาหรือว่าสอบถามแล้วเราก็จะต้องขวนขวายหาข้อมูลเราเองค่ะ
เก้าตอนเราไปหมด
ในขณะที่ตอนเรียนนะคะเราสามารถปรึกษา
มาไป
เอ่อแม้กระทั่งคณะอาจารย์หรือว่าเพื่อนๆเองได้นะคะแต่ว่าพอไปอยู่ที่
เฮ้ยรอทำไม
เอ่อที่ทำงานนะคะ
แล้วก็ต้องเปิดอยู่
บางคนเขาไม่ได้พร้อมที่จะเปิดรับเราขนาดนั้นเราก็จะต้องขวนขวายหาความรู้เองก่อนเพื่อที่จะนำไปคุยกับ
ไอ้เติ้ลไม่อยู่ เติ้ลอยู่ เติ้ลห้องหนึ่ง ห้อง
พวกเขาเหล่านั้นค่ะ
ไปหมดแล้ว หมดแล้ว ไม่รู้ว่าเติ้ลไม่อยู่อ่ะ
ค่ะขอบคุณพี่บัณฑิตทั้งสองท่านมากเลยนะคะ
มาดูไปแล้วครับก็
สวัสดีค่ะ อันนี้พวกพี่มาจากสาขาอะไรกันบ้างคะ
อ่าพี่ชื่อเชิญนะคะมาจากสาขาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมค่ะ
พี่ชื่อปายนะคะ มาจากสาขาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ อันนี้หนูอยากจะถามพี่ว่าวันนี้จบไปแล้วแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็มีอะไรอยากมีอะไรอยากจะบอกกับคณะไหมคะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะก็คืออ่าตอนเนี้ยเราก็เรียนจบกันแล้วทำงานกันแล้วก็คือจากการเรียนรู้ สี่ ปีนะคะในรั้วมหาวิทยาลัยแล้วก็คณะวิทยาศาสตร์ของเราเนี่ยก็คือรู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้เข้ามาได้เรียนรู้ความรู้ต่างๆรู้จักเพื่อนรู้จักอาจารย์แล้วก็ความรู้ต่างๆนะคะที่ได้อ่าเป็นภาคปฏิบัติได้ฝึกงานต่างๆค่ะก็คือมีความรู้มากค่ะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีมากเลยค่ะแล้วก็การทำงานได้ดีด้วยค่ะ
สำหรับพี่นะคะก็คือเป็นช่วงเวลา สี่ ปีที่สนุกเช่นเดียวกันได้รู้จักชีวิตรสชาติ การใช้ชีวิตทั้งในรั้วมหาลัย การใช้ชีวิตกับคนทั่วไป ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ และอีกครั้งนึงเนี่ยใน สี่ ปีเนี่ยอยากจะเก็บเกี่ยว ช่วงเวลาเนี่ยให้ได้มากที่สุด เพราะว่าการออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยเราต้องเจอหลายสิ่งหลายอย่างที่มากกว่านี้ เช่นบางทีค่ะเรารู้จักกับเพื่อนที่มหาลัยเนี่ยเราอาจจะไปทำงานข้างนอกเนี่ยอาจจะเจอเพื่อนที่เรียนสาขาเดียวกันคณะเดียวกันบางทีเนี่ยมหาลัยเดียวกันก็มี อยากให้ทุกคนเนี่ยได้สนุกช่วงเวลาในชีวิตนี้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้พวกพี่มีอะไรอยากจะฝากบอกน้องๆในสาขานี้ไหมคะ
ค่ะ ก็อยากบอกน้องๆนะคะ สาขาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คืออยากให้น้องที่เข้ามาเนี่ยสนุกให้เต็มที่เรียนให้เต็มที่ แล้วก็เก็บเกี่ยวความรู้ทุกๆอย่างเนี่ยให้เต็มที่ตลอด สี่ ปีเลยนะคะ ก็คือ พี่รู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้ รับความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันด้วยค่ะ
สำหรับพี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าบางช่วงเวลาเนี่ยมันอาจจะมี fail บ้างท้อบ้างในการเรียนค่ะ แต่ว่าถ้าเราได้ลองเข้ามาสัมผัสจริงๆเนี่ย คนรอบข้างหรือว่าเพื่อนเราเนี่ยก็จะคอย support ของเราเรื่อยๆค่ะ อยากให้ใช้ชีวิตให้มัน balance manage ของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ จะได้ไม่กดดันอะไรมากเกินไป
ค่ะ ขอบคุณพวกพี่มากเลยนะคะ เดี๋ยวบ๊ายบายให้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปัญญาพรแสงจันทร์ค่ะ จบจากอ่าสาขาวิชาวัสดุศาสตร์อุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะหรือสาขานี้คะ
ค่ะ ที่เลือกเรียนสาขาวัสดุศาสตร์ก็เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะเหมือนกับว่าคิดว่ามันเป็นความต้องการทางโรงงานแล้วก็ทางอุตสาหกรรมเนื่องจากคำว่าวัสดุศาสตร์นะคะคือมันสามารถทำงานได้หลากหลายก็เลยเลือกที่จะมาเรียนสาขานี้ค่ะ ค่ะก็ชีวิตในวัยทำงานก็หนึ่งเลยอันดับแรกคือต้องมีความรับผิดชอบสูงมากขึ้นกว่าตอนที่เราเราเรียนเยอะเลยค่ะแล้วก็ข้อสองค่ะเหมือนกับว่าเวลาที่เราเรียนในห้องเรียนนะคะเราจะเรียนแค่แบบความรู้พื้นฐานแต่ว่าเวลาที่เราไปทำงานนะคะเหมือนกับว่าเราต้องไปเรียนรู้ความรู้ใหม่เพิ่มเติมมากกว่าที่เรียนในห้องเรียนแบบเยอะเลยค่ะก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองแล้วก็ ให้สามารถทำงานแล้วก็อยู่กับ ที่ร่วมงานได้ค่ะสังคม ค่ะ
ความรู้สึกสี่ปีในรั้วคณะวิทย์ค่ะ
เอ่ออันดับแรกคือก็ประทับใจค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าคณะเอ่อของสาขาสาขาวัสดุศาสตร์นะคะเนื่องจากว่าเป็นเป็นสาขาใหม่ด้วยแล้วก็คนน้อยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ทุกคนคือเหมือนกับว่าอยู่กันแบบครอบครัวค่ะมีอะไรให้คำปรึกษาให้คำแนะนำตลอดก็เลยสามารถเรียนแล้วก็ผ่านอะไรไปได้เยอะด้วยเวลาที่มีปัญหาก็สามารถปรึกษาได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยค่ะ
ก็อยากฝากน้องๆในสาขาแล้วก็น้องๆในคณะค่ะก็คือก็อันดับแรกก็คือตั้งใจเรียนเวลาอยู่ในห้องเวลาอาจารย์สอนอะไรก็คือต้องเก็บความรู้ให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อเวลาที่เราออกไปข้างนอกไปทำงานอย่างเงี้ยเราจะสามารถเอาไปต่อยอดเพิ่มขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยแนะนำตัวให้หนูหน่อยนะคะ
ครับผมนายศิริชัยเย็นปิ่นครับจากสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ
พี่ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าอะไรเป็นตัวตัดสินใจทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ค่ะ
ครับก็ คือผมมีความสนใจในเรื่องของทางด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็ โปรแกรมต่างๆภาษาโปรแกรมต่างๆครับก็เลยเลือกเรียนคณะนี้ครับ
เออ พี่ช่วยอธิบายความแตกต่างระหว่างการทำงานและการเรียนหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือเรื่องของความกดดันแล้วก็เวลาซึ่ง การเรียนความกดดันจะไม่ค่อยมีเมื่อเทียบกับการทำงานแล้วการกดดันเอาการทำงานความกดดันจะมีมากกว่าซึ่งเป็นในเรื่องของการทำงานให้ตรงเวลาแล้วก็ส่งให้ทันเวลา ส่วนในเรื่องของการเรียนก็จะมีความกดอ่าเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีความกดดันเลยเพราะว่า เรายังมีเวลาทบทวนหนังสืออะไรอย่างนี้ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ ในการอ่านหนังสือก่อนข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยก่อนก่อนทำข้อสอบ
อืม ค่ะ
ครับ
เออตลอดสี่ปีในรั้วมหาลัยเป็นยังไงบ้างคะจากประสบการณ์
ก็ต้องยอมรับว่าสี่ปีมันเป็น เวลาที่ผ่านไปเร็วมากครับก็เผลอแป๊บๆก็เรียนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ในก็ได้เจอกับเพื่อน แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่ ในในสาขานี้แล้วก็ อ่าแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงในที่ทำงานก็ เกี่ยวกับพวกของ test case หรือว่า use case diagram อะไรอย่างนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงในที่ทำงานครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ภาพที่ทุกคนได้เห็นก็คือบรรยากาศการถ่ายภาพหมู่ร่วมกับคณบดี คณะอาจารย์ และคณะบัณฑิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ วันนี้หนูอยากจะขอสอบถามความรู้สึกเกี่ยวกับ วันนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกเกี่ยวกับรุ่นพี่บัณฑิต
ก็ ก็คงต้องพูดคำว่ายินดีนะอาจารย์ปุ๊กเนาะแล้วก็ชื่นใจด้วยในผลิตผลที่เราได้สร้างมาของสาขาทุกสาขาเลยค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะวันนี้ ค่ะก็ดีใจมากๆนะคะ ที่วันนี้ได้เห็นเด็กๆนะใส่ชุดครุยใส่ได้เป็นบัณฑิตแล้วนะคะ แล้วก็ก็ก็ภูมิใจมากนะคะ ที่ได้เห็นพวกเขาเติบโตนะคะ หลายหลายคนก็ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วนะคะ ก็ยินดี
เท่าที่เราสัมภาษณ์เขาก็ได้งานได้การกันหมดทุกคนนะคะก็ดีใจเห็นตั้งแต่เขาปีหนึ่งนะคะค่ะก็วันนี้ก็คงต้องพูดคำว่ายินดีด้วยนะคะสำหรับ บัณฑิตคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
ค่ะยินดีด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะและภายในห้องนี้นะคะก็จะเป็นพิธีซักซ้อมพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะของพวกรุ่นพี่ปีสี่นะคะ
และตอนนี้พี่ๆบัณฑิตก็ได้เข้ามาในห้องซ้อมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในฐานะตัวแทนน้องๆนะคะ ก็จะขออวยพรให้พวกพี่มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ และอย่าลืมแวะเวียนเข้ามาที่คณะวิทยาศาสตร์เยี่ยมน้องๆและคณะอาจารย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย